สวัสดีครับ ผมสมนึกแซ่ลึกจากเพจเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมจะพาไปไหว้วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ เชิญตามมาเลยครับ หากใครมาเที่ยวจังหวัดลำปาง ปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองลำปาง อันดับแรกที่ต้องไปเยี่ยมชม นั่นก็คือ วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นวัดเก่าแก่โบราณแห่งเมืองล้านนา มีมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนปลาย และเป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย พระธาตุลำปางหลวง เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดปีฉลู เป็นเจดีย์ทรงล้านนา ผสมเจดีย์ทรงลังกา ก่ออิฐถือปูน ลักษณะฐานสี่เหลี่ยม ย่อมุมด้วยบัวมาลัยสามชั้น เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ หุ้มด้วยแผ่นทองสีเหลืองฉลุลาย หรือที่เรียกกันว่าทองจังโก้ ตามตำนานกล่าวว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่รั้วทองเหลือง รอบๆองค์พระธาตุ มีรูกระสุน ที่หน้าทิพช้าง ยิงเท้ามหายศ ปรากฏอยู่ ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วดอนเต้าหรือพระแก้วมรกต เป็นพระรูปปางสมาธิในศิลปะล้านนาที่สลักด้วยหยกสีเขียว เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำปาง นอกจากนี้ยังมีวิหารหลวง เป็นวิหารขนาดใหญ่ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสิบเก้า ภายในมีซุ้มปราสาททอง อันเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าล้านทอง และหอพระพุทธ สร้างข้อพระพุทธบาทไว้ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ภายในหอพระพุทธ ยังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ของการมาเยือนวัดพระธาตุลำปางหลวง นั่นก็คือ การได้ชมมหัศจรรย์เงาพระธาตุ และพระวิหารในมุมกลับ ซึ่งสามารถเข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ไหว้พระเสร็จแล้ว ก็ยังสามารถ นั่งรถม้าเที่ยวรอบเมืองลำปางได้อีกด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ